ชุดนี้ออกมาเป็นยังไงบ้าง ก็จะมีการเปรียบเทียบนะคะ ระหว่างนางแบบกับคุณสิริวัณณวรีเนี่ยแหละ ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันผ่านหรือเปล่านะคะ บางคนก็ชื่นชมว่าเออแต่งได้สวยนะ อันนี้ต้องยอมรับ ในตลาดหลวงเนี่ยก็มีคนบอกนะว่าเออชุดนี้ผ่านนะ ชุดนี้สวยมากเลย ก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปเนอะ ระหว่างบางคนก็อาจจะชอบแบบนางแบบ ซึ่งนางแบบเนี่ยเขาก็จะใส่ลักษณะแบบเปิดไหล่เลย เปิดไหล่ไปแบบกว้างๆเลยนะ คือช่วงช่วงไหล่เนี่ยเปลือยเปล่า ส่วนคนที่เขาชื่นชอบเนี่ยเขาก็จะบอกว่าแต่ลุคที่ทางฟ้าหญิงสิริวัณณวรีใส่เนี่ยก็ไม่ได้น่าเกลียดนะ ก็คือเรียกว่าเป็นเป็นคนที่ใส่แล้วโอเคใช้ได้อะ แล้วก็มีคนสังเกตว่า ในช่วงนี้เนี่ยเหมือนกับว่า จะได้รับการ guideline มาจากใครหรือเปล่า ทำไมพักนี้เหมือนกับว่าแต่งตัวเข้าทีมากกว่าเดิมอะนะ เออ มีคนเขาก็วิพากษ์วิจารณ์แบบนี้ แล้วก็คุณดูแล้วกันนะคะ ว่าอาจารย์สมศักดิ์บอกว่าชุดเนี้ยสนนราคานะคะ ทั้งหมดเนี่ยเกือบแสนแปดเลยนะ เสื้อเนี่ยประมาณ แปดหมื่นหกร้อย บาทประมาณนี้นะคะ ส่วนกระโปรงเนี่ยก็เกือบแสนเลยทีเดียว ก็อยากจะให้ทุกคนลองได้ลองดูนะคะว่า คุณคิดว่าสนนราคาขนาดเนี้ยไหวหรือเปล่า นี่ขนาดยังไม่รวมรองเท้า ยังไม่รวมกระเป๋า ยังไม่รวมแว่นนะ อืม ก็ล่อไปแสนแปดแล้ว นะคะ ก็อันนี้คือหนึ่งในเรื่องที่เมื่อวานนี้เราพูด นะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย ในตลาดหลวงก็มีการปล่อยรูปมาอีก ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยจำได้ใช่ไหมคะว่าในรูปสุดท้ายมี่เอารูปนี้มาให้ทุกคนได้ดู นะคะ แล้วเราก็ได้พูดกันน่ะเนาะว่า ชุดนี้เนี่ยก็ก็ถือว่าโอเคนะ ถือว่าโอเคเลยเพราะว่ามันมันมันเหมือนกับว่า ทำให้ ช่วง รอยต่อของหน้าอกนะคะ จนกระทั่งถึงช่วงเอวเนี่ยมันทำให้เหมือนกับ เขาดูมีเอวมากขึ้น เสื้อมันก็โอเค แต่เมื่อวานนี้เราได้วิพากษ์วิจารณ์ไปอะนะว่า จากข้อมูลในตลาดหลวงเนี่ยเขาบอกว่าคนคนนี้เป็นไฮโซจากสปป.ลาว ซึ่งเราก็ได้งงว่าเอ๊ะแล้วทำไม เจ้าฟ้าหญิงสิริวัณณวรีเนี่ย จะต้องแสดงความสงบเสงี่ยมขนาดนี้ เพราะว่าปกติแล้วเวลาเราเห็นเขาถ่ายกับ มาดามแป้งหรือว่า เซเลบของเมืองไทยเนี่ยทุกคนก็ต้องลงไปนั่งคุกเข่า แต่พอมา ถ่ายกับคนคนนี้ ทำไมคนคนนี้เขาถึงได้ยืนสบายๆแต่กลับกลายเป็นว่าทางฟ้าหญิงสิริวัณณวรีซะมากกว่า นะคะที่ที่ยืนแบบสำรวมอ่ะเออมันก็เลยทำให้ผู้คนเขาก็เอ๊ะ เอ๊ะอยู่นะคะว่าเอ๊ะคนนี้เขามีความสำคัญอะไรยังไง ต่อมานะคะเมื่อวานนี้เราได้เราเราได้พูดถึงรูปนี้นะคะเพียงแค่ สองภาพนะคะภาพนี้กับภาพที่ซูมต่อมานะคะมีภาพใหม่ออกมาแล้วนะเพราะฉะนั้นตอนนี้มีคนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมากเลยว่าเอ๊ะเขาน่าจะมีคนมาดูแลคอสตูมของเขาหรือเปล่า เพราะว่า แค่ ในสองเซตเนี้ย มันเหมือนกับว่ามันมันมีแนวโน้มที่ดีขึ้นน่ะ ดีมากกว่าที่ผ่านมาอะไรแบบเนี้ยนะเพราะฉะนั้นเราก็เลยนำมาฝากให้ทุกคนได้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวนะ มีเปลี่ยน มีเปิดรูปผิดหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ตายแล้วผิดผิด เดี๋ยวสักครู่นะคะ อ่าเซตนี้แหละ ดูตามภาพไปได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็ เป็นภาพเซตเดียวกันนะคะเซตนี้แหละ เซตที่ใส่แขนกุดเนี่ยแหละแล้วก็มีคนมาชื่นชมนะ ต้องบอกเลยว่าคนชื่นชมเลยว่าเออเซตเนี้ยเขาเขาดูผอมลงจริงอ่าเดี๋ยวก่อนก่อนที่จะไปเซตเสื้อขาวเรามาดูอันนี้ก่อนอันนี้เป็นภาพที่คนที่ตลาดหลวงเขาเอามาเปรียบเทียบกันเขาบอกว่าคือต้องบอกจริงๆนะว่าทางพระพันปีหลวงเนี่ยเป็นคนที่เทสดีมาก เป็นคนที่แต่งตัวได้เก่งนะคะและแต่งตัวได้ได้ดูดีอ่ะได้ดูดูดีคือรสนิยมเขาดีมาก คุณเห็นไหมคะทางด้านขวามือเนี่ยเป็นการแต่งกายของทางพระพันปีหลวงส่วนทางด้านซ้ายมือเนี่ยคือหลาน ก็คือฟ้าหญิงสิริวัณณวรีคนเขาบอกว่าอ่าเขาเรียกว่าชุดเนี่ยโอเคถามว่าสวยไหมก็สวยนะแต่ว่าคือกระเป๋ารองเท้ามันไปคนละทางอะไรประมาณนี้ก็คือ นี่มองว่ามันมันมันแล้วแต่คนมากกว่านะเพราะว่า นี่ก็จำได้นะว่าในในในเรื่องของเทรนด์การแต่งตัวอะไรเงี้ยซึ่งปัจจุบันนี้ยังมีอยู่เลยอ่ะปัจจุบันนี้มันก็มีจำนวนไม่น้อยเลยที่มีคนบอกว่าเวลาแต่งตัว คุณจะต้องให้ กระเป๋า รองเท้า เข็มขัด อะไรอย่างเงี้ยมันมันไปในสีเดียวกันอ่ะห้ามโดด ห้ามโดดออกมาอะไรแบบเนี้ยอันนี้อันนี้จะเป็นแนวคิดน่าจะเป็นรุ่นเก่าสักนิดนึงเห็นไหมคะว่า พระพันปีหลวงนี่คือใช่เลยเห็นไหมไม่ว่าจะเป็นสร้อยมุกหรือเปล่านะคะกระเป๋ารองเท้าเนี่ยคือสีขาวเหมือนกันหมดเลย ก็เนี่ยแหละคือคล้ายๆว่าจะเป็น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 การคิดในแนวแบบนี้แต่ว่าสังเกตมาว่าในช่วง ยุคสมัยใหม่เนี่ยคือมันก็ไม่ได้จำกัดถึงขนาดนั้นนะ คือนี่เคยไปอ่านเจอน่ะคือเขาก็บอกอย่างเงี้ยแหละว่าถ้าเป็นในสมัยก่อนน่ะใช่เขาจะมองว่าเออมันห้ามห้ามกระโดดอ่ะก็คือถ้าเกิดว่าคุณจะแต่งตัวดูดีเนี่ยคุณจะต้องใส่เข็มขัดรองเท้ากระเป๋าเนี่ยเป็นสีเดียวกันผู้ชายก็เหมือนกันผู้ชายก็คือเอ่อเข็มขัดนะคะรองเท้าอะไรเงี้ยคือถ้าน้ำตาลก็ต้องน้ำตาล ไม่ได้ใช่ไม่ใช่ว่าจะไปกันคนละทางสองทางอะไรแบบนี้แต่ว่าถ้าเกิดเป็นในยุคใหม่เนี่ยเขาก็อาจจะไม่ได้ฟิกซ์มากถึงขนาดนั้นก็คืออาจจะคนละสีก็ได้ทีนี้มันก็เลยออกมาอย่างที่ฟ้าหญิงสิริวัณณวรีใส่เนี่ยแหละก็คือรองเท้าก็อีกสีหนึ่ง นะคะแล้วก็กระเป๋าก็อีกสีหนึ่งก็คือไม่จำเป็นที่ต้องเป็นเซตเดียวกัน ซึ่งก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะแยะเลยนะว่าโอ้โห ทำไมหลานเนี่ยไม่ได้เทสมาจาก เอ่อญาติผู้ใหญ่เลยอะไรแบบนี้ซึ่งถ้าเกิดว่าดูด้วยสายตาจริงๆอะนะอย่างไม่มีอคติอะมี่ว่ามันก็ไม่ได้ไม่ได้เลวร้ายนะ แล้วก็ภาพนี้เนี่ยฟ้าหญิงสิริวัณณวรีเนี่ยน่าจะอายุยังไม่เยอะคือคือไม่ไม่ใช่ในวัยกลางคนปัจจุบันนี้แน่นอนเพราะว่าสังเกตไหมว่าเอวเขาเนี่ยยังยังเล็กมากเลยก็คือยัง ร่างยังบางอยู่เลยเดี๋ยวขยายให้ดู เนี่ยก็คือยังยังยังผอม นะคะก็ก็ไม่ได้ถือว่าเลวร้ายนะเพื่อนๆคิดว่าอย่างไรเอ่ย อ่าคุณ แอล ดี นะคะไม่ไม่ใช่คุณ แอล ดี คุณ เอ็น เอ็น บี บี นะคะเมื่อสักครู่นี้เข้าใจไหมเอ่ยนะที่มีแจ้งไปเรื่องของการค้นหา นะไม่มีใครพิมพ์ให้เลย <laughs> นะคะเอ่อเข้าใจใช่ไหมคะที่มีได้อธิบายไปเมื่อสักครู่นี้ถึงการกดค้นหา แล้วก็คุณ L แอล ดี นะคะมาโผล่กลางดึกแสดงว่าหลับไปแน่นอนเลย นะคะคุณโลตัสนะคะบอกว่าชุดน่ะผ่านแต่คนใส่ไม่ผ่าน <laughs> นะคะก็ลองวิพากษ์วิจารณ์กันดูนะคะก็เนี่ยแหละคือเล่าสู่กันฟังนะคะว่าคนในตลาดหลวงเนี่ยเขาก็มองนะคะว่าเอ๊ะทำไมรู้สึกหลังจากนี้เนี่ยเทสเหมือนจะดีขึ้นหรือเปล่านะคะ อันนี้คือนอกรอบนะอันนี้คือเป็นเป็นชุดไทยเนาะแต่ว่าที่เขาพูดกันคือหมายถึง ไอชุดสีม่วงแล้วก็ไอชุดเนี้ยแหละที่เราจะพูดกันถึงตอนนี้แหละชุดไอแขนกุดสีขาวเนี่ย แต่บางคนก็แซวนะว่าเฮ้ยมันเหมือนกับเสื้อกล้ามตลาดนัดหรือเปล่านะคะก็คือมันแยกกันนะมีเสื้อยืด ที่เป็นเสื้อกล้ามข้างในนะหนึ่งตัวแล้วก็เป็นเสื้อกั๊กข้างนอกซึ่งตอนนี้กำลังมาแรงนะต้องบอกจริงๆ เอ่อตอนนี้เสื้อกั๊กกำลังมาแรงเสื้อเสื้อกั๊กที่ที่ที่เขาใส่อยู่เนี่ยแหละก็คือตอนนี้คนเขาจะ เอาเสื้อกั๊กเนี่ยมาใส่แบบเดี่ยวๆอ่ะ คือ บางคนก็จะใส่เป็นเป็นเสื้อกั๊กเดี่ยวๆเลยไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องมีเสื้อกล้ามข้างในถ้าใครคอไม่ลึกมากนะคอเสื้อไม่ลึกมากเขาก็จะใส่เดี่ยวๆแล้วก็จะใส่กางเกงขากว้างซึ่งตอนนี้ที่กำลังฮิตก็เป็นกางเกงยีนขากว้างหรือว่าถ้าเป็นใน ต่างประเทศเนี่ยตอนนี้เขาก็จะฮิตเป็นพวกกางเกงลินินนะคะเป็นผ้าลินินขากว้างๆมันก็ใส่แล้วมันก็จะพลิ้วก็เนี่ยแหละค่ะก็คือสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วคนเขาก็วิพากษ์วิจารณ์ไงว่าเอ๊ะรู้สึกเทสเนี่ยจะดีขึ้นหรือเปล่านะคะเอออันนี้นำมาเล่าสู่กันฟัง อ่าอย่างสมมติว่าเดี๋ยวมียกตัวอย่างนะอย่างภาพนี้บางคนก็บอกว่าเออภาพนี้ดูดีเนี่ยภาพนี้ ที่เขายืน อ่าแต่บางคนก็จะติว่า อ่าช่วงเป้ากางเกงทำไมดูย่นย่นแบบ cutting อาจจะไม่ค่อยดีหรือเปล่าแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็อยู่ที่เอ่อสรีระของคนใส่ด้วยนะ บางคนก็ติรองเท้าว่ารองเท้ามันโอ้โหทำไมมันอ่าสูงปรี๊ดอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม นี่มองว่ามันแล้วแต่รสนิยมของของใครของมันมากกว่าเนาะบางคนอาจจะไม่ชอบการแต่งตัวแบบนี้ก็ได้แต่ว่าสิ่งที่เห็นก็คือช่วงนี้เขาน่าจะผอมลงหรือเปล่า นะคะก็อาจจะดูโสโอโซองมากกว่าเดิม ก็นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเนาะ เดี๋ยวเราก็จะพาไปดูถึง การพูดคุยกันในตลาดหลวงสักนิดหนึ่ง สักครู่นะคะ อ่ามาดูวันนี้นะคะ ก็เนี่ยในตลาดหลวงเขาก็พูดเลยเขาบอกว่าโอ้โหลุคนี้ให้ผ่านนะถือว่าถือว่าสวย อ่าการแต่งหน้าแต่งตาเนี่ยคือดูดีบางรูปเนี่ยโพสต์ก็ดูสวยดี นะคะ ก็แต่บางคนเขาก็ขำอ่าเรื่องที่ว่าเวลาเขาจือ เขาชอบจือแล้วบางคนก็บอกว่าทำไมเนี่ยใครแนะนำให้เขาจือวะ เออเนี่ยเรามาดูรูปเขาจือกัน อืม เขาบอกว่าเออรู้สึกการแต่งหน้าแต่งแต่งตัวเนี่ยน่าจะโอเคมากกว่าเดิมนะ อืม อันนี้ก็คือภาพอัปเดตน่าจะเป็นภาพล่าสุดแล้วนะคะ เป็นภาพล่าสุดของ ของทางฟ้าหญิงสิริวัณณวรีน่าจะเป็นภาพที่ ปัจจุบันทันด่วนนี้เลยปัจจุบันนี้เลย สำหรับต้นทางนะคะก็ไม่ได้มีการบ่งบอกเนอะว่าเป็นงานอะไร แต่อย่างภาพเนี้ยคือมีคนชมมากเลยนะภาพเนี้ยเดี๋ยวมีจะเปิดให้ดู เนี่ยภาพนี้ก็มีคนชม แต่อาจจะเป็นมุมกล้องอะไรอย่างเงี้ยที่บางภาพก็อาจจะทำให้เห็นว่าเขาผอมลง แต่บางภาพก็อาจจะเห็นว่ายังอวบๆอยู่เนาะ บางคนก็เลยบอกว่าอาจจะเป็นการใช้ใช้แอปบีบหรือเปล่า อย่างภาพนี้คนก็ชมเยอะนะ ภาพเนี้ย บอกว่าเออภาพนี้ดูดูดีมาก แล้วก็รอยยิ้มอะไรแบบนี้ก็เป็นเป็นธรรมชาตินะคะ ไม่ได้มีการเกร็งหรืออะไรนะคะ นี่ก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์ อืม แต่ว่าเอ่อในส่วนของเสื้อกั๊กนะคะ ของ ฟ้าหญิงสิริวัณณวรีเนี่ยก็อาจจะพอดีตัวไปนิดนึงนะคะ ก็คือตามที่มีดูแฟชั่นมาในช่วงนี้ก็คือเสื้อกั๊กเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นเสื้อกั๊กแบบสบายๆนะ ก็คืออาจจะเข้ารูปแต่ไม่ได้แน่นถึงขนาดนี้ ก็คือปล่อยสบายๆตามเอ่อซัมเมอร์หรืออะไรแบบเนี้ยที่เขาซัมเมอร์ตอนนี้มันก็จะมีพวกผ้าลินินอะไรที่มันพลิ้วๆสบายๆอะไรแบบเนี้ย ทีนี้เนี่ยเขาก็จะใส่แบบว่ามันมันไม่ได้รัดขนาดนี้ แต่ของฟ้าหญิงสิริวัณณวรีเนี่ยก็พอดีเดะเลยนะเรียกว่ารัดรัดรัดแนบไปกับตัวเลย ก็อืม ก็อันนี้ก็คือเป็นรูปล่าสุดนะคะที่นำมาฝากให้ทุกคน แต่ในเนื้อข่าวเนี่ยก็ไม่ได้มีบ่งบอกนะคะว่าเป็นงานอะไรยังไง นะคะ ก็ เพื่อนๆไม่ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์อะไรกันเลยนะคะ ก็คงจะขอ ข้ามไปนะในส่วนของ เอ่อฟ้าหญิงนะคะที่เรานำมาให้ทุกคนได้เห็น แล้วรู้สึกว่าในรูปสุดท้ายมีไม่แน่ใจว่าเซตนี้หรือเปล่านะคะ มันจะเป็น รูปของทางองค์พาที่หลุดออกมานะคะ แล้วก็หลายๆคนก็ก็หวั่นใจเนาะบางคนก็สงสาร เพราะว่าเราต้องยอมรับนะว่า จะมี คนที่รักเจ้าอยู่ในกลุ่มตลาดหลวงเนี่ยเยอะมากเลย เขาก็ มีความเป็นห่วงใยองค์พา รู้สึกห่วงใยองค์พานะคะ แล้วก็ จะมองว่าการที่องค์พาเงียบหายไปแบบนี้มันมันไม่มีความหวังอะ ก็คือเหมือนกับว่าทางสำนักสำนักพระราชวังเนี่ยไม่ได้มีการรายงานข่าว มันก็น่าเป็นการบ่งบอกได้แล้วว่าเออองค์พาน่าจะ ไม่ไม่ไม่มีสติ อาจจะนอนนิ่งๆอะไรประมาณนี้ ทีนี้เนี่ยเวลาที่เขามีการถามไถ่อะเนาะเขาก็บอกว่าเออแล้วตอนเนี้ยมีข่าวความคืบหน้าอะไรไม่เอ่ยนะคะก็มีคนเอารูปนี้มาปล่อยนะคะเป็นรูปขององค์พา เป็นภาพเก่านะคะ ก็คือผมยังยาวอยู่ แล้วก็ออกจะดูอวบอิ่มนิดนึง แต่สิ่งที่คนเขาสงสัยก็คือผู้ชายคนนี้คือใคร ไม่เคยมีใครเห็นรูปถูกปล่อยออกมาเลยนะคะ เพราะว่ารูปที่เราเคยเห็นเนี่ย ก็จะเป็นรูปคนเดิมๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนายทหารหรือว่าอัยการที่เราเคยเห็นนะเนาะ ก็จะอยู่กันไม่กี่คนอะไรเงี้ย แต่ว่าภาพนี้คือใครเอ่ยนะคะ คนเขาก็เลยตั้งคำถามว่า เอ๊ะ ผู้ชายคนนี้ใครเคยเห็นบ้าง แล้วก็ถ้าดูเนี่ยก็น่าจะมีความสนิทสนมกันเป็นการส่วนตัว มากพอสมควรเลยนะ ในการที่นั่งสนิทชิดเชื้อนะคะ บางคนก็ได้สอบถามว่า เอ๊ะ แล้วแขนข้างขวาของเขาไปไหนอะไรประมาณเนี้ย อืม ก็ไม่มีอะไรมากนะ อย่างที่บอกว่า ในเมื่อมันเงียบหายมานานนะ คนเขาก็อยากจะรู้ว่า เออ อาการขององค์พาเนี่ยหายไปไหน ทำไมมันเงียบหายไปเลย บางคนก็ยังเป็นห่วง บางคนก็บอกว่า โอ้โห อยากให้ใครหาข่าวมาลงกันบ้างนะคะ แต่ว่าก็ไม่มีนะคะ ไม่มีอะไรเลย ก็มีภาพนี้แหละนะคะ ที่หลุดออกมา ส่วนไอ้พวกข่าวเพ้อเจ้อนะคะ ที่มาจาก เอ่อ ช่องที่มัน เราต้องบอกว่าช่องที่มันพยายามที่จะหาเรื่องไหม พยายามที่จะ เอ่อ อยากจะได้ยอดไลค์ยอดแชร์อะไรประมาณเนี้ย ก็พยายามที่จะเอามาพูดว่า เอ่อ หายแล้ว หรือว่าตอนนี้กำลังรักษาตัวอยู่อะไรแบบเนี้ย โดยเฉพาะคุณเทิดศักดิ์หรือเปล่า ถ้าจำชื่อผิดขออภัยนะ แต่นามสกุลเจียมเหมือนกันเนี่ยแหละ ก็ปล่อยข่าวออกมาแบบเนี้ยทำให้คนที่เป็นสลิ่มเนี่ยยังไม่พอใจเลยว่าขนาดสำนักพระราชวังเขายังไม่ได้มีการแถลงเลย แต่คุณเนี่ยเป็นใครอยู่ดีๆ คุณก็ให้ข่าวเป็นตุเป็นตะว่าพระอาการขององค์พาเนี่ยสามารถใช้มณีแดงนะในการรักษา รักษาจนหายอะไรประมาณนี้ เออ ซึ่งคนที่หลงเชื่อเนี่ยเข้าไปฟังกันเต็มเลย แต่ว่านี่ก็มีความรู้สึกมันมันน่าสงสารไง คือเรามองว่ามันเป็นลักษณะที่ว่าเป็นการหลอกตัวเองกันน่ะ หลอกตัวเองแล้วก็แบบว่าโอ้โห ชื่น ชื่นมื่นว่าโอ้โหเขายัง เอ่อ สบายหรือว่าเขาหายแล้วหรืออะไรประมาณนี้ คือมัน มันสามารถตอบคำถามนี้ได้เลยอะว่าถ้าเขาหายจริงอาการดีจริงทำไมสำนักพระราชวังไม่แถลง คือมัน มันน่าจะเป็นข่าวดีที่ ที่ต้องให้คนในประเทศเนี่ยได้รับรู้นะ แล้วมีเชื่อว่าเขาอยากจะประกาศด้วยซ้ำ แต่การที่เขาไม่ประกาศแล้วเงียบหายไปเลยแค่นี้มันก็คือคำตอบแล้วนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะก็เนี่ยแหละคือเป็นความเคลื่อนไหวเดียวที่เก็บมาฝากกันได้นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครรู้จักนะ เอ่อ ผู้ชายคนนี้นะหรือว่าเคยเห็นว่าคนนี้คือใครอะไรยังไงเนี่ยก็ลอง ลองคอมเมนต์นิดหนึ่งนะคะอย่างตอนนี้เนี่ยในตลาดหลวงเขาก็ถามกันนะคะว่าเอ๊ะคนนี้คือใครเนี่ย เป็นแฟนเขาคนไหน คนที่เท่าไหร่นะคะเพราะว่าเท่าที่เราเห็นมาใน อดีตเนี่ยก็จะเป็นคนที่เรารู้จักมักคุ้นหน้าตากันหมดเลยแต่คนนี้ไม่เคยเห็นเลยเพราะฉะนั้นมันตกสำรวจไปไหนอะไรประมาณนี้